ขอต้อนรับท่านสู่รุ่งอรุณแห่งการทำงานกับจิตใจในวันที่สอง เมื่อวานนี้ท่านได้มอบความไว้วางใจอย่างหมดหัวใจให้กับอาจารย์ของท่าน และวิธีปฏิบัตินี้ ท่านได้สมาทานศีล ซึ่งหมายถึงความปกติแห่งกายและวาจา อันเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเดินทางครั้งนี้ และท่านได้โอบกอดความเงียบอันประเสริฐ ความเงียบของพระอริยเจ้า เพื่อให้เสียงจากโลกภายนอกสงบลง และเปิดโอกาสให้ท่านได้สดับฟังเสียงจากโลกภายในเป็นครั้งแรก วันนี้ประตูบานแรกสู่โลกภายในจะถูกเปิดออก เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นการทำงานที่แท้จริง คือการผ่าตัดกิเลสออกจากจิตใจ ด้วยคมมีดแห่งปัญญาของตัวท่านเอง ณที่แห่งนี้เราจะเรียนรู้ที่จะมองเห็นความจริงในสองระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระดับแรกคือความจริงที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน ความจริงที่เรียกว่าสมมุติสัจจะ หรือความจริงโดยสมมุติ มันคือบทบาทที่เราสวมใส่ คือชื่อเสียง คือเกียรติยศ คือทุกสิ่งที่ประกอบกันขึ้น เป็นตัวฉัน และของฉัน เป็นความจริงบนผิวเปลือกนอก ที่เรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดชีวิต แต่ลึกลงไปกว่านั้น ยังมีความจริงอีกระดับหนึ่ง ที่รอคอยการค้นพบ มันคือปรมัตถสัจจะ หรือความจริงปรมัตถ์ นี่ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ ไม่ใช่เรื่องของตรรกะ หรือปรัชญาใดๆ แต่เป็นกฎธรรมชาติอันเป็นสากล ที่ดำเนินอยู่กับกายและใจของท่านในทุกขณะของลมหายใจ มันคือกระแสธารแห่งการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เป็นความลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในตัวของท่านเอง เป้าหมายของการปฏิบัติทั้งหมด คือการฝึกฝนจิตใจให้แหลมคม ให้ทรงพลัง จนสามารถมองเห็นความจริงปรมัตถ์นี้ได้อย่างชัดแจ้ง เพื่อให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริงๆ ไม่ใช่ตามภาพที่เราสร้างขึ้น ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น และไม่ใช่ด้วยการเสแสร้งหรือแกล้งทำ เพียงแค่เฝ้าดู ฝึกสังเกต และยอมรับความจริงที่ปรากฏตรงหน้า อย่างที่มันเป็น โดยไม่ตัดสิน ก่อนที่ท่านจะได้รับเครื่องมือ เพื่อใช้ขุดค้นลงไปในอาณาจักรแห่งจิตใจ ท่านจำเป็นต้องประจักษ์เสียก่อน ว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะเข้าไปเผชิญหน้านั้น มีธรรมชาติที่แท้จริงเป็นเช่นไร ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าได้มอบภาพเปรียบเทียบอันแสนชัดเจนและคมคาย เพื่อฉายให้เห็นสภาวะของจิตที่ยังมิเคยผ่านการฝึกฝน ดังนี้ ภาพแรกคือภาพของพญาวานรที่เมามายและยังถูกแมงป่องต่อยซ้ำ ลองหลับตาแล้วจินตนาการตาม โดยธรรมชาติของวานร มันซุกซนอย่างมิอาจหยุดยั้งอยู่แล้ว นี่มันยังเมามาย ขาดสติสัมปชัญญะ แล้วยังต้องทุรนทุรายด้วยพิษร้ายที่แผดเผาจากภายใน มันจะกระโดดโลดเต้นอย่างบ้าคลั่งและกรีดร้องโหยหวนเพียงใด จิตของท่านที่ไม่เคยถูกฝึกก็เป็นเช่นนั้น มันกระโจนจากอดีตที่ขมขื่นไปสู่อนาคตที่เลื่อนลอย มันเหวี่ยงท่านไปมาระหว่างความสุขและความทุกข์ โดยที่ท่านมิอาจควบคุมและมิอาจต้านทานมันได้ ภาพที่สองคือภาพของพญาช้างสารที่ตกมัน ซึ่งหลุดเข้ามาทำลายล้างทุกสิ่งในหมู่บ้าน มันคือพลังอันมหาศาลที่ปราศจากการควบคุม เมื่อมันถูกครอบงำด้วยกิเลส อันหมายถึงมลทินในใจ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความโลภ หรือความหลง มันคือพลังมืดในใจท่านที่พร้อมจะทำลายล้างความสงบสุขทั้งของตนเองและผู้อื่น และนี่คือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ความทุกข์ที่ท่านประสบพบเจอมิได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกโดยตรง แต่เกิดจากปฏิกิริยาที่จิตของท่านสร้างขึ้นมา เพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้น มันคือตราบาป คือปมปัญหาที่แท้จริง ซึ่งในภาษาบาลีเรียกว่าสังขาร อันหมายถึงปฏิกิริยาที่ตอบสนองอย่างมืดบอด ความชอบ ความพึงพอใจ และความเกลียดชัง หรือความไม่ชอบใจ เราทุกคนต่างเป็นทาสของสังขารนี้มานับภพนับชาติไม่ถ้วน มันทำให้เราวนเวียนอยู่ในวงจรแห่งห้วงทุกข์อย่างไร้ที่สิ้นสุด แล้วเราจะปลดแอกตัวเองออกจากพันธนาการอันยาวนานนี้ได้อย่างไร การพยายามเข้าไปหักหานหรือต่อสู้กับจิตที่พยศร้ายโดยตรง ย่อมนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ เราจึงต้องใช้วิธีที่ชาญฉลาดกว่านั้น เราต้องมีเครื่องมือ และต้องมีเหยื่อล่อที่บริสุทธิ์ เพื่อค่อยๆ ปลอบประโลมพญาช้างสารในใจให้สงบลง และเครื่องมือชิ้นแรกที่ท่านจะได้รับในวันนี้ คือของขวัญอันเรียบง่าย หากแต่ทรงพลังอย่างที่สุด มันถูกเรียกว่า อานาปานสติ อานา คือลมหายใจเข้า ปานะ คือลมหายใจออก และสติ คือความระลึกรู้ ซึ่งไม่ใช่แค่การรู้ถึงความทรงจำ แต่มันคือการตื่นรู้อย่างสมบูรณ์ คือประกายแสงแห่งปัญญาที่ส่องให้เห็นความจริง มันคือการระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าและลมหายใจออกของตนเอง เพียงเท่านั้น เหตุใดจึงต้องเป็นลมหายใจ เพราะลมหายใจคือความจริงที่เป็นสากล มันไม่แบ่งแยกศาสนา ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ไม่แบ่งแยกเพศ ทุกคนที่มีชีวิตล้วนมีลมหายใจเป็นของตนเอง มันคือความจริงที่ปราศจากการปรุงแต่ง เพราะลมหายใจคือความจริงที่มีอยู่กับท่านเสมอ ท่านไม่ต้องไปแสวงหามันจากที่ใด มันอยู่ตรงนี้ ณ ปัจจุบันขณะนี้ เป็นเหมือนสมอเรือที่คอยเหนี่ยวรั้งจิตของท่านไว้ ไม่ให้ล่องลอยไปตามกระแสความคิด และที่สำคัญที่สุด เพราะลมหายใจคือกระจกเงาที่สะท้อนสภาวะจิตของท่านได้อย่างซื่อตรง เมื่อจิตหยาบกระด้างด้วยความโกรธ ลมหายใจก็จะหยาบและสั้น เมื่อจิตสงบเยือกเย็น ลมหายใจก็จะละเอียดและนุ่มนวล การสังเกตลมหายใจจึงเท่ากับการสังเกตสภาวะจิตของตนเองโดยตรง แล้วเราจะปฏิบัติอย่างไร ท่านอาจารย์ได้มอบหัวใจของการปฏิบัติไว้เพียงประโยคเดียวคือ จงเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ ไม่ใช่การบังคับลมหายใจ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ไม่ใช่การบริกรรมคำภาวนาใดๆ เพราะนั่นคือการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาบดบังความจริง และไม่ใช่การจินตนาการเป็นภาพแสงสีใดๆ เพราะนั่นคือโลกแห่งมายา ไม่ใช่ความจริงปรมัตถ์ หน้าที่ของท่านมีเพียงหนึ่งเดียว คือการเฝ้ารู้ เฝ้าดู ความจริงตามที่มันเป็น จงนำความสนใจทั้งหมดของท่าน มาจดจ่ออยู่ณบริเวณเล็กๆที่ปลายจมูก ที่ช่องทางเข้าของลมหายใจ เมื่อลมหายใจเข้า ก็จงรู้ว่าลมกำลังเข้า สัมผัสถึงความเย็นหรือความอุ่นที่มากระทบผิวด้านในของช่องจมูก เมื่อลมหายใจออก ก็จงรู้ว่าลมกำลังออก รู้สัมผัสถึงกระแสลมที่ไหลผ่านออกไป มันอาจจะกระทบที่รูจมูกข้างซ้าย หรือข้างขวา หรือทั้งสองข้าง มันอาจจะตื้น หรือลึก ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็จงรับรู้อย่างที่มันเป็น โดยปราศจากการตัดสิน ปราศจากการวิเคราะห์ ปราศจากความชอบใจ และความไม่ชอบใจ จงเป็นเพียงสักขีพยานผู้เป็นกลาง ที่กำลังเฝ้าดูละครแห่งชีวิต ที่แสดงผ่านลมหายใจของท่านเอง ในปัจจุบันขณะ
เมื่อท่านเริ่มต้นการปฏิบัติอันแสนเรียบง่ายนี้ ท่านจะค้นพบความจริงอันน่าพิศวงในทันทีว่า การทำสิ่งที่ดูเหมือนง่ายที่สุดในโลก กลับกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต สมรภูมิรบภายในของท่านได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และท่านจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจหรือมารร้ายสองตน ที่จะคอยขัดขวางเส้นทางของท่านอยู่เสมอ มารร้ายตนแรก คือ อุทธัจจกุกกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ
มันคือพญาวานรในใจท่านนั่นเอง ที่ถูกปลดปล่อยออกจากโซ่ตรวนเป็นครั้งแรก ทันทีที่ท่านหลับตาเพื่อจะดูลมหายใจ มันจะกระโจนหนีไปยังทุกหนทุกแห่ง มันจะขุดคุ้ยเรื่องราวในอดีตที่ท่านลืมไปแล้วขึ้นมา มันจะพาท่านไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันจะเดินทางท่องไปทั่วทั้งสามโลก ยกเว้นเพียงที่เดียว คือที่ปลายจมูกของท่าน มารร้ายตนที่สอง คือถีนมิทธะ หรือความหดหู่เสื่องซึมและความง่วงเหงาหาวนอน เมื่อจิตของท่านเริ่มที่จะสงบลงได้เพียงเล็กน้อย ความมืดมิดแห่งความเฉื่อยชาก็จะคืบคลานเข้ามา เปลือกตาจะหนักอึ้ง ศีรษะจะเริ่มโคลงเคลง แล้วในที่สุดท่านก็จะจมดิ่งลงสู่ห้วงนิทรา เมื่อท่านต้องเผชิญหน้ากับศัตรูทั้งสองนี้ ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าได้มอบอาวุธที่สำคัญที่สุดไว้ให้ นั่นคือความอดทนและความเมตตาต่อตนเอง เมื่อท่านตระหนักรู้ว่าจิตได้หลงทางไปแล้ว อย่าได้ตำหนิ อย่าได้ทุบตี หรือรู้สึกผิดหวังในตนเอง นั่นคือการสร้างสังขารแห่งความไม่พอใจขึ้นมาใหม่เพื่อซ้ำเติมตัวเอง จงเพียงแค่ยอมรับความจริงอย่างอ่อนโยน อ้อ จิตมันหนีไปเที่ยวอีกแล้ว แล้วค่อยๆ พามันกลับมาด้วยรอยยิ้มแห่งความเข้าใจ นำมันกลับมาที่บ้าน กลับมาที่ลมหายใจ หากมันหนีไปอีกร้อยครั้ง ก็จงนำมันกลับมาร้อยครั้ง และหากมันหนีไปอีกพันครั้ง ก็จงนำมันกลับมาพันครั้งเช่นกัน จงเข้าใจว่าทุกครั้งที่ท่านรู้ตัวแล้วนำมันกลับมา นั่นคือขณะแห่งการฝึกสติที่แท้จริง มันคือขณะที่กล้ามเนื้อแห่งปัญญาของท่านกำลังแข็งแกร่งขึ้น จงทำงานนี้ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เพราะนี่คือสงครามที่ท่านจะต้องเอาชนะ เพื่ออิสรภาพและความสงบสุขของตัวท่านเอง ณ ขณะนี้ หลังจากที่ท่านได้ต่อสู้กับความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และความง่วงเหงาหาวนอนมาตลอดทั้งวัน หลายท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้ อาจจะรู้สึกว่าตนเองช่างอ่อนแอ และไม่คู่ควรกับเส้นทางนี้ โปรดอย่าเพิ่งด่วนสรุปเช่นนั้น เพราะท่านอาจารย์โกเอ็นก้า ได้มอบอุปมาสุดท้ายที่งดงามยิ่งนัก เพื่ออธิบายเป้าหมายที่แท้จริงของวันนี้ ท่านได้เปรียบเทียบการปฏิบัตินี้ว่า ดังการเตรียมตัวเพื่อโค่นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงไปในผืนดินมานับกาลนาน ต้นไม้นั้นคืออนุสัยกิเลส มันคือมลทินที่นอนเนื่องและฝังแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึกของท่าน หากในมือของท่านมีเพียงขวานที่ทื่อสนิท แม้ว่าท่านจะพยายามฟันต้นไม้ใหญ่นั้นสักกี่ครั้ง มันก็มีแต่จะเหนื่อยและเสียแรงเปล่า สิ่งที่ผู้มีปัญญาพึงกระทำ คือการใช้เวลาและความเพียร ในการลับขวานให้คมกริบเสียก่อน การปฏิบัติอานาปานสติตลอดสามวันแรกนี้ ก็เปรียบเสมือนการลับขวานนั่นเอง ขวานคือจิตของท่าน หินลับขวานคือลมหายใจ และการลับขวานก็คือความเพียรที่ท่านกำลังปฏิบัติอยู่นั่นเอง ในวันนี้ เรายังไม่ได้เริ่มตัดต้นไม้เลยแม้แต่น้อย เราเป็นเพียงช่างไม้ผู้เริ่มต้น ที่กำลังเรียนรู้วิธีจับหินลับขวาน กำลังเรียนรู้วิธีการลับขวานให้ถูกมุม กำลังค่อยๆทำให้จิตที่เคยหยาบกระด้างและดื้อด้านของท่าน ค่อยๆสงบลง แหลมคมขึ้น และทรงพลังมากขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงานที่แท้จริงที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นเป้าหมายของวันที่สองนี้ จึงมิใช่การได้สมาธิที่สมบูรณ์แบบ และมิใช่การปราศจากความคิดโดยสิ้นเชิง แต่เป้าหมายคือการทำงาน จงทำงานอย่างอดทน ทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำงานด้วยความเข้าใจ และทำงานด้วยความเพียรพยายาม เพื่อเริ่มต้นกระบวนการขัดเกลาจิตใจ เพื่อเริ่มต้นการลับขวานในใจของท่านให้คม นี่คือรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง คือบันไดขั้นแรกของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ สู่การปลดปล่อยตนเอง ให้เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง จงอดทนและก้าวเดินต่อไป ด้วยความหวังและความศรัทธา จงปฏิบัติต่อไปด้วยความอดทนและไม่ท้อถอย แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จ ประสบกับความสำเร็จ